สวัสดีครับ ผมนายวรรณสารสองศรีรหัสนิสิต 60109010278 ครับ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องสารทำความเย็นนะครับ ความหมายของสารทำความเย็นครับ สมาคมวิศวกรรมแห่งประเทศไทยให้ความหมายของสารทำความเย็นว่า สารที่ทำให้เกิดความเย็น โดยแลกเปลี่ยนความร้อนเมื่อขยายตัวหรือเปลี่ยนจากสภาพจากของเหลวกลายเป็นไอครับ สมบัติของสารทำความเย็นนะครับ ข้อที่1ครับก็คือ มีความร้อนแฝงในการกลายเป็นไอสูง ข้อที่ 2 มีอุณหภูมิจุดเดือดต่ำ ข้อที่ 3 มีอุณหภูมิวิกฤตค่อนข้างสูง ข้อที่ 4 ความดันในการกลายเป็นไอสูงกว่าความดันบรรยากาศ ข้อที่ 5 ความดันควบแน่นปานกลาง ข้อที่ 6 ปริมาตรจำเพาะในสถานะแก๊สค่อนข้างต่ำครับ หลักการทำงานของสารทำความเย็นนะครับ การเดินทางของสารทำความเย็นเริ่มจากอุปกรณ์ควบคุมความเย็นหรือวาล์วลดความดัน ซึ่งก็คือ expansion valve ฉีดสารทำความเย็นเข้าไปที่เครื่องระเหยที่กำลังดูดความร้อนจากพื้นที่ภายในที่จะทำความเย็นเข้ามาทำให้สารทำความเย็นในสถานะที่เป็นของเหลวรับความร้อนจนเดือดเปลี่ยนสถานะกลายเป็นไอที่มีความดันต่ำ โดยในขณะที่สารทำความเย็นมีสถานะเป็นไอนี้จะสามารถดูดซับความร้อนจากบริเวณที่ต้องการความเย็นรอบๆ เครื่องระเหยโดยอาศัยอากาศและน้ำเป็นสื่อกลาง จากนั้นสารทำความเย็นนี้จะเดินทางไปต่อไปที่คอมเพรสเซอร์ซึ่งก็คือเครื่องอัดเพื่ออัดให้มีความดันที่สูงขึ้น ก่อนจะเดินทางไปเครื่องควบแน่นหรือคอนเดนเซอร์เพื่อระบายความร้อนออกจากสารทำความเย็นและทำให้สารทำความเย็นเกิดการเปลี่ยนแปลง สถานะมาเป็นของเหลวอีกครั้งโดยที่ความดันยังคงสูงอยู่ ก่อนที่สารทำความเย็นจะกลับไปสู่วาล์ว expansion valve เพื่อลดความดันของสารให้กลับสู่สภาวะ พร้อมใช้งานอีกครั้ง แล้วก็วนแบบนี้ไปเรื่อยๆ เป็นวัฏจักรต่อไปครับ ประเภทของสารทำความเย็น ถ้าแบ่งตามประเภททางเคมีจะแบ่งออกเป็น 4 ประเภทก็คือ 1. กลุ่ม CFC 2. กลุ่ม HFC 3. กลุ่ม HCFC 4. กลุ่ม HC ครับ ตัวชี้วัดสารทำความเย็นกับสิ่งแวดล้อมครับ ค่า ODP ก็คือค่าที่เป็นตัวบ่งบอกถึงการทำลายโอโซนครับ ค่า GWP หรือ Global Warming Potential เป็นค่าที่เปรียบเทียบกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นมาตรฐานเปรียบเทียบคือเท่ากับ 1 หมายความว่าค่านี้ สูงโลกเราจะร้อนมากขึ้น ถ้าสารทำความเย็นมีค่าสูงกว่า 1 ขึ้นไป ก็เท่ากับว่ามีโอกาสที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน มากกว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทำต่อจำนวนเท่าของค่านั้น ซึ่งก็ค่า ODP ต้องเป็น 0 และก็ค่า GWP ต้องต่ำมากถึงจะเป็นค่าที่ดีครับของสารทำความเย็น ครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ